สวยชอบมากแล้วไม่มีความรู้สึกมันไม่เจ็บเนี่ยอ่ะคุณผู้ชมถ้าคนเจ็บคุณจะมานั่งพูดอย่างนี้ได้ไหมไม่เจ็บเลย ลืมตาหลับตาลง ซ้ายขวาไม่เจ็บเลยบอกเลยว่ามันไม่เจ็บ เอายังคะ
เอาเลยครับ
เอาแล้วเหรอ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะหลังจากผ่าตัดนะคะทำตาสองชั้นมาที่ธีรพรคลินิกนะคุณผู้ชมบอกเลยว่าขณะที่เข้าไปทำตานั้นรู้สึกฟินมากเหมือนแบบสลึมสลือแบบว่าตอนนี้รู้สึกว่าฉันกำลังสนุกสนานกับการ <laughs> ดมยาสลึมสลือของคุณหมออยู่ไม่เจ็บเลยมันจะมีอุณหภูมิร้อนบ้างบางครั้งนะคะในการที่ห้ามเลือดให้หยุด นอกนั้นไม่เจ็บเลยและที่สำคัญคือหมอถามตลอดเวลาชอบไหมครับเอาเพิ่มนะตรงนี้ดีไหมครับเพิ่มคือถามปรึกษากันตลอดเลยทำให้เรารู้สึกว่าภูมิใจมากพอลืมตามาแล้วส่องกระจกแล้ว ฉันคือคนใหม่ ฉันคือผู้หญิงคนใหม่ฉันเกิดใหม่บุญกุศลที่สะสมมาทั้งหมดนั้นได้มาใช้ในชาตินี้แล้ว
ตอนทำก็คือแม่กลัวกังวลเรื่องปัญหาเรื่องความดันกับเรื่องเบาหวานเนี่ยมีการเช็คตลอดไหมคะ
ต้องบอกเลยว่าความดันกับเบาหวานเป็นโรคประจำตัวคุณหมอบอกว่าเบาหวานไม่มีผลนะแต่ความดันอาจจะมีแต่ก็ให้ยาลดความดันมาแต่ว่าสู้ยามากบอกเลยนะคะความดัน180หมอให้ยามาลดเหลือ160หมอให้เติมมายังความดันยัง150อยู่ <laughs> ต้องบอกว่าคือเป็นคนความดันสูงและความดันปกติคือ150หมอก็เลยบอกว่าต่อไปนี้นะให้งดเค็มนะก็ห้ามกินอาหารรสจัดด้วยนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่ภาคภูมิใจมากก็คือพอส่องกระจกครั้งแรกแวบแรกเห็นแล้วรู้สึกว่า ฉันคือนางเอกใหม่ ของวงการบันเทิงค่ะเจ้าหญิงวงการบันเทิงคนใหม่ สวยชอบมากแล้วไม่มีความรู้สึกมันไม่เจ็บเนี่ยอ่ะคุณผู้ชมถ้าคนเจ็บคุณจะมานั่งพูดอย่างนี้ได้ไหมไม่เจ็บเลย ลืมตาหลับตาลง ซ้ายขวาไม่เจ็บเลยบอกเลยว่ามันไม่เจ็บมันสวยแบบไม่เจ็บอ่ะที่เนี่ยธีรพรคลินิกจบไหมจบรู้เรื่อง
แล้วคุณหมอบอกว่าให้ดูแลตัวเองยังไงบ้างคะหลังทำเสร็จแล้ว
คุณหมอบอกว่าวิธีการดูแลร่างกายนะคะหลังจากที่ทำเสร็จนะคะคือให้กระพริบตาบ่อยๆแบบนี้ หรือบริหารด้วยการมองบนลงล่างมองบนลงล่างแบบนี้มันจะช่วยลดอาการบวมและที่สำคัญคืออย่าโดนน้ำ2 วันคือให้โดนน้ำตั้งแต่ข้างล่างลงมาได้อาบน้ำได้ปกติแต่ห้ามโดนตั้งแต่ ช่วงบริเวณนี้ขึ้นข้างบนห้ามโดนเด็ดขาดเราต้องดูแลร่างกายให้ดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเพื่อแผลเราจะได้สมานไวนะคะแต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเหมือนแผลหายแล้วค่ะ2 วันไหมจะดีดออกไปเองไหมจะดีดออกไปได้ยินไหมคะคุณผู้ชมไหมจะดีดออกจากตาเราเอง ดีดแบบอัตโนมัติเฮ้ยเลิศ
วิธีการนอนปกติป่ะคะ
นอนปกติค่ะอย่านอนคว่ำหน้านอนคว่ำหน้ามันจะเจ็บนะฮะห้ามดูโทรศัพท์ห้ามก้มอย่างนี้เล่นโทรศัพท์ไม่ได้เลย
แล้วเมื่อไหร่จะเข้าที่คะ
2 เดือนนะคะคุณผู้ชมค่ะ2 เดือนกลับมาสวยเปล่งปลั่งดังนางเอกในวงการบันเทิงจริงๆอันนี้คือที่คุณเห็นนี่สวยแค่เพียง
แสดงว่าตอนนี้ยังไม่สวย
20-30% นะ
อ่า
ถ้าอยากเห็น 100% อดใจรอ2 เดือนโอเคค่ะลาไปก่อนนะคะถ้าใครอยากจะทำตานะคะบอกเลยนะคะที่นี่นะสวยจบครบที่เดียวเลยนะที่ธีรพรคลินิกค่ะ